สบายดี ตอนนี้เรากำลังย่างเข้ามาในเมืองเอสเปีย ตอนนี้ก็ถนนคนเดินเนาะ ว่าง่ายๆคือถนนคนย่าง นี่บรรยากาศข้างในเมือง มื้อนี้เรามาเช้า ร้านค้าก็ยังมีคันได้เปิด คนก็ยังมีคนได้หลาย โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องนี่ นี่ <coughs> ถนนคนย่าง สายๆนี่ก็คนเต็มเบิดแล้วนี่ นี่ อันนี้ก็บ่อนถนนคนย่างเนาะ อู้ คุณน่ะ ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นพี่น้องได้เบิ่ง ป๊าด งามบ่พี่น้องนี่ ถนน ถนนคนย่างงามบ่ อืม คนยังมีคันได้หลาย อืม อันนี้ก็งามอยู่นะนี่ พี่เบิ่งลองเบิ่งเกิบพี่ ย่างมาเบิ่งเกิบบ่อนถนนคนย่าง นี่บรรยากาศ รอบๆ ปาด <coughs> เกิบคืองามเลยวะ โอ้ มาเช้าพี่น้องมาเช้าโพดนี่ ร้านค้ามีคันได้เปิด อืม ธรรมดาแล้วเนาะ คันเฮามาสายกะ กะสิไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ เฮามาเช้าเฮาก็เลยได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ละ นี่ บรรยากาศแบบสบายสบาย โอ้ คนปั่นจักรยานเนาะ สุดยอดเลยพี่น้องนี่ อันนี้ก็ โอ้ เมืองเอสเปียนี่เป็นเมืองใหญ่อันดับห้า นี่ อันดับห้าของประเทศเดนมาร์ก อยู่ทางภาคใต้ โอ้ ร้านอาหาร เป็นเมืองที่ติดทะเล อืม เป็นเมืองที่ติดทะเลพี่น้อง พุ่นน่ะ ป๊าด คนยังมีคันได้หลายอยู่ <laughs> ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วร้านค้านี่ โอ้ เป็นตามาซื้ออยู่ตัวนี้ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็ถ่ายในเมืองคือพี่น้องได้เห็นพี่น้องในเมืองว่า เมืองเอสเปียเป็นแนวเลย นี่ก็ นี่ละเนาะก็ย่างไปเรื่อยๆ อู้ นี่สุดยอดเลย เดี๋ยวสินั่งถ่ายอยู่วันนี้ นี่เสื้อผ้านี่ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่ เดี๋ยวบนนี้งามดีนี่ เดี๋ยวเราสินั่งอยู่นี่แล้วเนาะ เดี๋ยวย่างขึ้นเบิ่งเทิงๆหน่อยนี่ก็บอน อื้อหือเนาะ ร้านมีคันได้เปิด อันนี้โลเล็กบ่วะเดี๋ยวเราย่างขึ้นไปเทิงๆว่ามันเป็นแนวเลย ถนนคนย่าง โอ้ ช่วงนี้ของลดเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่ของลด อ่าฮะ นี่นี่นี่มุมนี้เห็นแล้วนี่ ป๊าด เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของลดคักอีหลีพี่น้อง มีธรรมดาเด้นี่ ของลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ โอ้ ร้านกาแฟเนาะ อืม นี่มุมนี้งามนี่ มุมนี้ โอ้ ได้การได้การ พูดนะ เมืองเขาเจ้าสะอาดเทพี่น้องนะ โอ้ มันเป็นถนนรถตัวนี่ เป็นถนนคนย่าง นี่ โอ้โห สุดยอดเลยนี่ อ๋อ เซตหน้าต่าง หนึ่งแปดเก้าห้า โอ้ เขาเจ้าออกกำลังกาย บรรยากาศคักขนาด ก็มาเสาร์เนาะ เก้าโมงกว่าแล้วนี่นี่ จนสิฮอด อ่า ประมาณสัก สิบโมงแล้วล่ะ คนก็ยังมีคานิมาอยู่ เพราะว่ามันยังเช้าเนาะ เช้าอยู่นี่มันหนาวเท่านี้นี่ หนาวจนหนาว พื้นหนาวก็หนาวคักอีหลี เดี๋ยวเฮาย่างเบิ่งคนสร้างเมืองก่อน โอ้ ดีนะเฮาขับรถมา ย่างมาได้มาเห็น เพราะมื้อนี้ก็เป็นมื้อหยุดของคนประเทศเดนมาร์ก เขาเจ้าก็สิขี่รถเที่ยวคือเฮานี่ล่ะ นี่ เดี๋ยวเฮาย่างลงไป โอ้ บ่ได้คำเดียววะ หนาว โอ้ เป็นสัญลักษณ์รถฉุกเฉิน ไฟ ไฟแดง นี่ห้ามรถผ่าน เดี๋ยวเขาเจ้ามีงานมีเพื่อนนะ โอ้ ไป ไปเบิ่ง เขาเจ้ายกน้ำหนัก ยกดับเบิล อันนี้ก็อยู่เมืองเอสเปีย อยู่เมืองเอสเปียทางภาคใต้ของประเทศเดนมาร์ก เฮาไปยูสแลนด์มาแล้วทางภาคเหนือ มื้อนี้เฮาก็มาทางภาคใต้ นี่บรรยากาศบ้านซองเพิ่นก็สมัยแบบคลาสสิกคลาสสิก สมัยโบราณเลยแหละ จนฮอดปัจจุบัน บางหลังก็ โอ้ เป็นร้อยสองร้อยสามร้อยปีพุ่นเด้ อืม อิฐเพิ่นทนขนาด ส่วนอยู่เมืองไทยมีสร้างฮอดปีพังซ้ำ นี่ โอ้ เธอ อืม ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดใจกลางเมืองอนุสาวรีย์แล้วนี่ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าสแควร์ สแควร์ โอ้ นี่มาฮอดแล้วนี่ พอดีเขาเจ้ามีการแข่งขันดัมเบล โอ้นะ สุดยอดอีหลีพี่น้องนะสนับสนุนโดยแมคโดนัลล์ โอ้นี่ฮอดแล้วนี่ฮอดแล้วฮอดใจกลางเมืองแล้วพี่น้องนี่ สุดยอดเลยนี่ โอ้นี่ใจกลางเมือง ถ่ายพี่น้องได้เห็นพี่น้องได้เบิ่งนี่แหละพี่น้องใจกลางเมืองอัน เอสเปียเมืองเอสเปีย ใจกลางเมือง สุดยอดอีหลี บอกได้คำเดียวว่า งาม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  นี่พอดีมาเจอกิจกรรมเข้าเจ้ามายกดับเบิล นี่ ป๊าดพี่น้องอันนี้คือร้านแมคโดนัลล์เขาเจ้า สุดยอดบ่ร้านแมคโดนัลล์งามอีหลี คุณนะ โอ้ อืมอันนี้ก็รอบๆอนุสาวรีย์ใจกลางเมืองรูปปั้นพี่น้องนี่พูดนะตึกก็งามเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอันรูปอนุสาวรีย์เนาะ ป๊าดร้านแมคโดนัลล์ก็งามอีหลีว่ะ อืม เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง เด้เขาเจ้ากำลังแข่งขันพี่น้องนี่มวยปั้มยกน้ำหนัก อืมอันนี้ก็ อนุสาวรีย์เนาะคนก็มาเบิ่งหลายอยู่ นี่ ผู้สร้างเมืองนี่ผู้สร้างเมือง อืมพุ่นน่ะ ข้างเทิง เดี๋ยวเบิ่งภาพกว้างก่อนเนาะมาเจอเขาเจ้ากำลังจัดกิจกรรมแข่งขันยกน้ำหนักพุ่นน่ะโอ้น่าสิหาเป็นทีมชาติพี่น้องอันนี้ก็ยกน้ำหนัก อืม อันนี้ก็รอบๆเนาะพี่น้องเนาะรอบๆนี่ก็ร้านค้า อ่ะเดี๋ยวเฮาสิพาปาไปเบิ่งหลายๆบ่อนเนาะเอาซ้ำนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปะเดี๋ยวไปเบิ่งนำเดี๋ยว ว้าว